ประหยัด พอเพียงนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียงนั้น จะต้องทำจริงจัง แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้ คือผม มาแย่เนี่ย มาแย่พูดถึงพอเพียง นี่ท่านทูตนี่ไม่ตั้งใจจะไม่พูดเรื่องพอเพียง นั่นมัน คือหมั่นไส้ตัวเอง ทุกวันทุกวันเปิดวิทยุ เศรษฐกิจพอเพียงอะไรพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว ลงท้ายคนก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวพอเพียงเมื่อไหร่ เราพอเพียง